พระเอกกล้ามแน่นหุ่นเป๊ะนะฮะต้องมีชื่อไนกี้นิธิดลขึ้นมาแต่ตอนนี้ยิ่งแน่นยิ่งเป๊ะกว่าเดิมพี่
อืม ไปเจอตัวจริงมาแล้ว อันนี้คลุกคลีกันเลย
อึ้ง
และจะบอกว่าความแน่นของเขาเนี่ยแน่นทุกส่วนจริงๆแต่คนแบบนี้รู้ไหมว่ายังไม่มีแฟน
ครับ อุ้ย รอ
ผู้หญิง ดี เอ็ม มาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ข้อความ <laughs> ไม่กล้าเขาเปิดอ่านเพราะอะไรถามไนกี้เชิญค่ะ
ถามครับ
ก็ช่วงนี้นะครับก็ต้องทุกคนเห็นว่าตัวใหญ่ขึ้นตัวหนาขึ้นจริง ๆ ก็ต้องบอกว่ามีเวลาไปเข้ายิมเยอะขึ้นแหละ
มันก็จะประมาณนี้เนาะ
นี่นี่แบบ แบบแขนใหญ่ขึ้น ตัวหนาขึ้นทั้งหลังมันก็จะแบบดูหนาขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
จริงๆเราเราถูกพูดถึงเรื่องเรื่องหุ่นมาตลอดอยู่แล้วครับ จริงๆก็เป็นข้อดีแหละ จริงๆผมมาโดนไดเรกแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่แต่ไม่ค่อยอ่านแล้วช่วงหลังเปิดปุ๊บแล้วตัวเองตกใจเอง <laughs> อารมณ์แบบบางทีเราเราก็นอยนะเฮ้ยเขาทำจริงป่าวว่าแบบทำหนูทำของใส่พี่แล้วนะ ต่อไปเนี่ยพี่จะต้องรักหนูหลงหนูอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ก็อาจจะบอกว่าแบบพี่ว่างไหมเออหนูอยากจะอย่างนั้นอย่างนี้เออไดเรกหาหนูได้ตลอดเวลาเลยนะหนูว่างอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบมีคำเสียวๆค่อนข้างเยอะไงเราก็เลยแบบเอ้ยไม่เปิดดีกว่าหลังๆอ่ะ